สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้ผมขอพูดประเด็นถึงเรื่องของ vacuum นะครับ vacuum หรือตัวหายใจของ Vigo Revo นะครับ เราควรที่จะล้างหรือจะเปลี่ยนตอนไหน นะครับ เอาอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเอาแบบ step ผมนะ คือถ้ามัน รู้สึกว่าคันเร่งมันไม่ค่อยติดเท้าแล้วอะหรือรู้สึกว่าเหยียบแล้วมันอืดๆสาเหตุข้อที่1เกิดจาก vacuum ตัวหนึ่ง อันนี้เมื่อวานผมลองเอา vacuum ไปเป่านะ ก็ถือว่า เนี่ยอันนี้กดแป๊บเดียวนะฮะ อันนี้คือ Eco Mode นะครับ ขึ้น ก่อนหน้านู้นเนี่ยกดมาอยู่ครับ แต่มาช้ากว่านี้รอบจะช้ากว่านี้ คันเร่งจะหนักกว่านี้ นะครับ แต่อันนี้คันเร่งเบาขึ้น คันเร่งมันจะเบาขึ้นนะครับ ก็เลยถอด อันนี้ของผมมันเป็นของแต่งไง ที่มีอยู่ก็คือของแต่ง ไม่ใช่เป็นของเดิมจากโรงงาน ของเดิมจากโรงงานของผมมันรั่ว นะครับ ก็เลยใช้วิธีการเอาออกมาเป่าครับ มันจะเป็นสำลี2ก้อน นะครับ ถอดออกมามันก็คือมันไอของเดิมอะคือมันยัดสำลี2ก้อน ถามว่าเราใส่ก้อนเดียวได้ไหมก็ใส่ได้ครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> มันใส่ มา2ก้อน ใส่มา2ก้อนเพื่อกรอง ให้มันอันนี้มั้งผมว่านะ แต่พอผมเอาไปเป่าอ่ะ เป่า ใช้ลมนี่แหละเป่า เป่าทีนี่โอ้โห ถ้าไม่จับไว้นี่ปลิวหายนะครับ ใช้ปากเป่าไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีคราบดำๆเล็กๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นของโรงงาน หรือของที่มาเป็น OEM ของโตโยต้าของเดิมๆมาเลยอ่ะ แนะนำให้ใช้น้ำยาครับ ใช้น้ำยาตัวสลายคราบ เฮ้ยไม่ใช่น้ำยานั้นน้ำยาที่ผมใช้ล้าง Air 4 ก็ได้ ตัวนั้นก็ดีครับ ผิดกันเยอะเลยพอเวลาเราแตะคันเร่งอ่ะผิดกันเยอะ นะครับ ถ้ารู้ว่ารถอื่นๆแต่ก่อนผมไม่รู้นะผมใช้วิธีการไล่เขม่าเอา หรือไล่รอบเอา แต่พอ ผมเจออีกวิธีนึงก็คือการล้าง vacuum ล้าง vacuum นี่บางคนบอกว่าเป่าเอา เป่าไม่ออกนะ มันไม่ออก ก็งงเหมือนกันว่าทำไม นะครับ เมื่อวานใช้วิธีการผมไม่กล้าเอา น้ำยาตัวนั้นอะล้าง เพราะว่า ทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นสำลีบางๆ แล้วก็มีตัวใส่อีกตัวหนึ่ง ตัวกรองตัวบน นะครับผมใส่ ครบทั้งสองอันแล้วก็ มันจะมีเดี๋ยวนะถ้าเป็นเวคคัมแต่งมันจะมีตัวกรองอันบนอันหนึ่งแล้วก็มีตัว ข้างล่างอีกอันหนึ่ง ตัวนี้ใช้ได้เป็น10 ปี วิ่งเบากว่าเดิมเยอะครับ มีกรองมีนู่นนั่นนี่นะครับ มันมีกรองบางๆอันเล็กๆเหมือนคล้ายๆกับฝักบัวอันหนึ่งแล้วก็มีไอตัว อันนั้นอีกอันนะครับ มันจะใส่อยู่2จุดนะใส่อยู่2จุด เนี่ยพอผมไปทำการเป่ามารู้สึกคันเร่งมันเบาขึ้น เบาอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละนะครับเบาอย่างเห็นได้ชัด ก็เป็นเทคนิคสำคัญนะครับสำหรับ รถคันไหนที่มันอืดๆก็ใช้วิธีการเป่าการล้างเอานะครับ ก็ทำให้รถสามารถวิ่งขึ้น ได้ดีนะครับเหยียบคันเร่งก็มาแตะมาแตะมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ